เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MinORu นะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมบอยไม่รู้ แล้วก็อยู่กับเกม Black Clover Mobile ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้าของวันที่ 14 นะครับ ตัวใหม่เพิ่งเข้านะครับ นั่นก็คือ นี่ฮะ ราชินีแม่มด จัดเลย ไม่มีอะไรมาก รับก่อน หมดทุกแพ็คตามปกคลิปเลยครับ ไม่มีอะไรมาก เราจะซัดเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะกี่การันตีนะครับ เพื่อหาแม่มด 5 ดาวนะครับ สักการันตีหนึ่งแล้วได้มัน 4 ดาวนี่คือผมพอแล้วนะ ขอให้ไม่เกิน 2 การันตีแล้วกันนะครับ 4 ดาวผมก็โอเคแล้วเพราะว่าผมมีตัวอัพไอ้นี่อยู่นะครับ ส่วนการ์ดก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าณผัดปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวฮิลเท่าไหร่ แต่เก็บไว้ก็ดี ส่วนแม่มดเนี่ยผมว่า 5 ดาวนี่คือ god ลุยครับ roll แรกมาถึงมาเลยไหม ยังครับ แม่ ขอไม่เปลืองนะ ขอไม่เปลือง ขอไม่เปลือง เรามีทั้งหมด 600 กว่าใบใช่ไหมเมื่อกี้1การันตีก็ได้จบไปโอ้โห ตรงนี้ยังเกลืออยู่ เอ้ามาไม่เกลือ โอเคครับ ตรง rate หรือเปล่า เราไม่ต้องรีบข้ามครับ เรากดไปเรื่อยก่อนหลุด rate ไปหนึ่งแต่ก็ถือว่าเป็นการ์ดดีนะ อันนี้ถือว่าเป็นการ์ดดีนะสำหรับผม ขออนุญาตเปลี่ยนที่นิดนึง นี่เลย อยู่กับแม่มดเลยจบๆ เธอจนมาอยู่กับฉัน5 ดาว ราชินีแม่มด เอ๊ะเดี๋ยวเอาฟรีออกก่อน เอาฟรีออกก่อน เอาอันฟรีออกก่อนครับ โอเค รู้อยู่แล้วไปกันต่อ เงียบอยู่ โอ้โห เฮ้ย หนักข้อเหมือนกันนะ เพื่อนๆผมมาเปิดกันไปแล้ว เขาบอกว่าหลุด rate กระจายอย่างน้อยๆคือ 400 เราขอเต็มที่ 400 ไม่เอาอย่างน้อยๆ ประตูทอง แล้วยังไงภาพคมชัด ลืมตา อ้าปากไปหน่อยลุง สองลุงไปถือว่าทุนเมื่อกี้ สองลุงนี้มาแน่ ผมบอกเลยมาแน่ เฮ้ย ถ้าเป็นแม่มดมันจะขึ้นอะไรอะขึ้นเป็นดอกไม้อย่างเงี้ยหรอ เป็นยังไงวะ ไม่ใช่ครับ หลุด rate ไปหนึ่งครับ เวกโต้โหหนัก เฮ้ยการ์ดเหรอ โอ้โห การ์ดแม่มดก็ได้อะอย่างน้อยขออยู่ใน rate หน่อย โอ้โห หนักข้อ โอ้โห เอาแล้วดิ50 โลครับ มา3ลุงนะครับ หลุดไปหมดเลยนะ3ลุงนี้ โอ้โหอันนี้ไม่ลืมตาด้วย โลที่70โอ้โห หนัก หนักจัดคนดู ยังไม่มีแม้แต่ตัวเดียวอะโอ้โห แล้วผมต้องได้6ตัวไง เพราะว่า5ดาวมันต้องได้6ตัวใช่ไหมล่ะ โอ๊ยต้องมาละ โอ้ no no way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  เลย โอ้โห เพื่อนๆใครที่เปิดอย่าลืมคอมเมนต์กันบอกนะครับ1การันตีคุณได้กันกี่ดาวนะตอนนี้ผมยังไม่มีแม้แต่ตัวเดียวเลย ครึ่งทางแล้ว การ์ดก็ไม่มีตัวก็ไม่มี โอ้โห โอ้โหลุงเดียวอย่างนี้มอบ
気安く話。
下忍の分際で気安く話しかけるな。
เฮ้ย โอ้
まったく。
ยหลุดเลดอีกแล้ว <laughs> no แม่มด คุณอยู่ไหนครับ สองลุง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 โอ้โหลุงเดียว มันต้องเป็นตาอะไรวะผมอยากรู้เลยวะ นี่ไง โอเค
私はこの森の女王、
มาแล้วหนึ่งครับ
すべての魔女の母なる存在。近く。
คุณราชินี โอเคครับเหลืออีก9ครั้งนะจะการันตีนะครับแต่อย่างน้อยมา1ตัวผมก็โอเคละ มา2ไปตรงนี้2ลุงเป็นอย่างต่ำ2ลุงเป็นอย่างต่ำนั่นแหละ
男ま。
4น่าจะรอบที่6ป่ะนี่ป่ะ นี่ ไม่ใช่ครับอุ๊ย อย่างนี้การ์ดแม่มดด้วยหรือเปล่าอุ๊ย2ใบสุดท้ายครับ แล้วการ์ดแม่มด มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งแล้วเป็นแม่มดต่อเลย โอ้โหไม่ใช่ครับ
私に近づくな。
หลุดเลทไปอีกหนึ่งโอเคแต่ก็ได้การ์ดหนึ่งได้ตัว2เอ้ยได้ตัวหนึ่งนะไม่แย่ไม่แย่มากไม่แย่มาก ไม่แย่มาก ตรงนี้ไม่มีลุงแน่นอนราชินีแม่มดจ๋ามาหน่อยจ้า และ ฮึบโอ้โห ลุงไม่ลืมตาว่ะคนดู อีก6ครับ มาหน่อยลุง มาหน่อย2ลุงไปต่ำๆโอ้โหลุงเดียวครับ
あら。
โอ้ได้การ์ดโอเค การ์ดแม่มดไม่แย่3ดาวแม่มดไป ผมโอเค happy อยู่การันตีแรกถ้าได้แบบนั้น ไม่ลืมตาเลยอีก4ที ประตูทองรัวๆชุดสวยงามๆลืมตาให้หน่อยโอ้โห หนักอยู่นะ ขออีก1ตัวก่อนการันตีพี่ ต้องเรียกพี่แล้วนะอันนี้คือเรียกพี่แล้วนะ ผมไม่ค่อยอยาก skip นะครับเพราะว่า skip มันเป็นความเชื่อแล้วกันมันชอบไม่ค่อยได้ ชอบแบบหลุด rate บ่อยๆ
私はこの森の女王、
ไอ้ไง สวย
すべての魔女の母なる存在。
สวยครับ อีก1ตัวก่อนการันตีหรือไม่ก็การ์ดอีก1ใบก็ได้อะ20โอ้โหชุดไม่สวยข้ามเลย ชุดสวยเฮ้ยมันดอกการันตีแล้วหรือเปล่าวะ เอ้ยไม่ดิถ้าการันตีมันก็ต้องไอ้นี่ปะมันต้องแบบทีเดียวปะ ใช่ไหม นี่ครับเป็นแม่มด โอเคเมื่อกี้คือดอกการันตีครับ ขออนุญาตอัพดาวก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องกักของเราอัพดาวแม่มดก่อนนะครับให้ได้2ดาว แล้วก็ใส่การ์ด นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมว่าผมมีตรงนี้5ดาวเลยนะคุณผู้ชม ผมจริงๆผมสามารถใช้ได้เลยนะถ้าเราประหยัดหน่อยใช้ได้เลยนะแต่ว่าเราได้อีก1การันตีไงเรายังได้อีก1การันตีโอเคครับตรงนี้ก็ใส่การ์ดไป อัตราเปิดใช้งานเพิ่มพลังป้องกัน 20% นะคนดูอึดขึ้นไปกันต่อขาดอีก3ตัวการ์ดอีก4ใบนะครับการันตีที่2เริ่ม ขาดอีก3ตัวการ์ดอีก4ใบก็จบการันตีนี้น่าจะพอนะคิดว่า เอาแค่2การันตีเนี่ยแหละครับ จะได้ประหยัดหน่อยเก็บไว้ซีซั่นหน้า มาแล้วชุดสวย ประตูทองแล้วลุงยังไม่ลืมตาว่ะ มันออกยากเหมือนกันนะเนี่ย ไป โอ้โหหนักข้อ3ตัวการ์ด4 3ตัวการ์ด4 2ตัวการ์ด4ก็ได้อะ โอ้โหเฮ้ย ลุงเราจะไม่ออกละแม่งหนักอยู่ โอ้โหหนักข้อเลยทีนี้ ประตูเทามาเลย โอเคประตูทองชุดสวยดี มาหน่อย อย่าหลุดเลทพอ2ลุงแก้มือหน่อยโอเคลุง2ลุง
身分。
5เนี่ยแหละ ยังครับ แม่มด สู้เอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย
素晴らしい絵が描けそう。
โอ้โห อีกใบหนึ่งการ์ดแน่เลยแม่มดก็ได้แม่มด โอ้โห แม่มด โอเค
私はこの森の女王、
ได้อยู่
すべての魔女の母なる存在。
ขาดอีกแค่2 ตัวเท่านั้น
近く。
นะครับอีก14โลนะครับอีก140นะถึงจะเป็น1การันตีจริงๆก็ขาดอีกแค่ตัวเดียวปะเพราะว่าการันตีมันได้อยู่แล้ว1ตัวแล้วก็การ์ดอีก3อ่ะ ขอการ์ดแค่เวล4ก็ได้อ่ะ การ์ด4ไปเลย จบจบ ขอการ์ดล้วน ตัวไม่เอาละขอการ์ดล้วนอ่ะ skip การ์ด สวยใช้ได้อย่างเงี้ย การ์ดอีก การ์ดอีกมาอย่างต่อเนื่อง ลุงหลับตาแค่หลับตา เก็บเรื่องราววันที่มีแต่เรา ชุดสวยอุ๊ยต้องได้แล้วนะ เฮ้ยอย่างนี้ได้2โอ้โหลุงเดียวหงอใจร้ายจัง8ใบได้ละ โอ้โหเอ้ย แม่มดเอ้ายังไม่ใช่เหรอเฮ้ย โอ้โห หลุดซะ
許さない。殺してやる。私たち。
ขอการ์ดอีกสัก2ตัวไม่เอาแล้วก็ได้พูดตรงๆ สวย ยังมาต่อเนื่อง โอ้โหลุงเดียว skip การ์ดแม่มด โอ้โหหลุด rate ว่ะ เนี่ยไม่ค่อยอยากกด skip เลย โอ้โหไปยาวแล้วทีนี้ ไปใหม่ครับคุณแม่มด ผมต้องการการ์ดคุณ เป็นอย่างมาก โอเค การ์ด8เนี่ยแหละ
下人の分際で
โอ้โหหลุด rate เป็นเลงกิดอีกแก
気安く話しかけるな。
โอ้โหแล้วหลุดแต่ตัวที่แบบ ไม่มีประโยชน์อันใดโอ้ขอการ์ดอีก2ใบได้ไหมขอการ์ดอีก2ใบได้ไหม โอเคการ์ดละ2ลุง3ลุงไปเลย โอ้โหลุงเดียวตลอดเลย5 6 7
素晴らしい絵が描けそう。
โอ้ริวอีกแล้วนี่มันได้แต่ตัวเดิมๆวะริวแรงกิดริวแรงกิดจะการันตีแล้วนะครับอีก5โลสุดท้าย เราน่าจะต้องพอนะ หรือเราเอาการ์ด5ดาววะเดี๋ยวจบการันตีนี้เดี๋ยวผมขอไปดูการ์ดหน่อยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอีก4อีก4มาก่อน1ตัว มันจะได้5ดาวพอดี หนักจริงหนักจริง มาก่อน1ตัวการ์ด1ใบอะไรก็ได้ ลุง2ลุง3ได้ปะยังไม่มี3ให้เห็นเลยวันนี้โอ้โหขนาดนี้ยังไม่มี2ลุงเลยอะ skip แม่งเลยแม่มด โอเคแม่มดเรา5ดาวละแน่นอน โอเคโอเคโอเค5ดาวละไม่ต้องไปลุ้นละ โอเคเดี๋ยวผมขอไปเช็คแป๊บนึงนะคนดูว่าจะทำการ์ด5ดาวไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อนเพราะว่ามันเหลืออีกการันตีนึงไงผมเปิดได้อยู่เอางี้ดีกว่า โอเคครับก็2การันตีนะได้แม่มด5ดาวครบ เรียบร้อยครับ5ดาวโห skill ได้แค่2ให้ผล debuff ลดการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับเลเวล4นะอัตราเปิดใช้งานเพิ่มพลังป้องกันทำให้อึดมากๆเลยนะเมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูที่ได้รับความเสียหายต่อเนื่องจากเลือดไหลผมว่าผมน่าจะข้ามดีกว่าเอาแค่นี้พอละโอเคต่อให้อนาคตดีเดี๋ยวเราใช้การ์ดตรงนี้ก็ได้โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับอย่าลืมบอกกันนะครับว่าใครเปิดไปกี่การันตีแล้วได้กี่ดาวนะครับผมบอลไม่รู้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนก่อนเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยครับ